เขมรเนี่ยที่มันลุกล้ำมาเนี่ย มาอยู่บ้านหนองจานกับหนองยาแก้วเนี่ยตั้งหลายปีแล้วเส้นตายเป็นวันที่10เนี่ย
ครับ
ถ้าไล่ไม่ออกอะไรจะเกิดขึ้น
ก็คือแบบนี้นะครับ วันนี้เนี่ยมันเป็นการพิสูจน์ทราบแล้วว่าบ้านหนองจานกับบ้านหนองยาแก้วเนี่ยอยู่ในแผ่นดินไทย 100% คือหมดข้อกังขาแล้ว สองเนี่ย ประชาชนกัมพูชาประมาณ 190 หลังคาเรือน อยู่ในพื้นที่นี้มา 46 ปีแล้ว
46 ปีโอ้โหแล้วปล่อยได้ไงเนี่ยโอ้โห
ครับ ครับ สามเนี่ยนายกอนุทินเนี่ยเป็นคนประกาศเองว่า ในช่วงที่ ท่านเป็นนายกอยู่เนี่ยจะไม่ยอมให้ใครลุกล้ำอธิปไตย และก็จะไม่ยอมเสียแผ่นดินไทยแม้ตารางเซนเดียว
ใช่ได้ยินบ่อย
ฮะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่บ้านหนองยาแก้วกับบ้านหนองจานเนี่ยหนึ่งเขาลุกล้ำอธิปไตยเราแน่
นะฮะ
สองขนาดนี้เราเสียพื้นที่เป็นตารางกิโลเมตร ไม่ใช่ตารางเซนนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยคือผู้ว่าสระแก้วเนี่ย ได้ทำหนังสือไปถึงผู้ว่าบันเตียเมืองเจยแล้วว่า ในวันที่ 10 ตุลา จะต้องเอาคนกัมพูชาเนี่ยที่อยู่ในหมู่บ้านหนองจานหนองยาแก้วเนี่ยออกจาก พื้นที่นี้ให้หมด
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้น 10 ตุลานี้เป็นเส้น deadline ที่ทางเรากำหนด
อืม อืม
เพราะนั้นผมมองแบบนี้ฮะพี่บัน
ครับ
ในวันที่ 10 ตุลาเนี่ยมันจะออกมา 3 หน้า
ถามหน้า
ครับหน้าแรกเนี่ยคือไทยเฉยเขมรเฉย
อืม เออ
แล้วก็จะโยนปัญหานี้ไปให้การประชุม GBC
อ้าว
ครับ
เออ
สองเนี่ย ไทยเนี่ย จะเข้าไปผลักดันออก แต่เขมรไม่ออก สามเนี่ยไทยเข้าไปผลักดัน เขมรไม่ยอมออกแล้วก็ปะทะด้วย
เออ
จะออกแค่3หน้า
อืมอืม
นะครับ คราวนี้ถ้าออก3หน้านี้เนี่ย ถ้าออกหน้า1หน้า2เนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าคุณอนุทินอยู่ในฐานะลำบาก
อืม
ถ้าออกหน้า3ก็ต้องลุ้นว่าเมื่อปะทะแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเราสามารถ เอา ผู้คนกัมพูชาคนนี้ออกจากพื้นที่นี้ได้หรือเปล่า นะครับ เพราะวันนี้เนี่ยผมดูกระแสสังคมแล้วเนี่ย วันนี้ความสามัคคีของคนไทยทั้งประเทศเนี่ย ต้องการ เอาความชอบธรรมความถูกต้อง แล้วก็พื้นที่ที่ถูกลุก กลับมาครับ
อืมใช่ ใช่
แล้วผมถือว่าเป็นงานท้าทายชิ้นแรกของนายกอนุทินที่หลังจากที่ได้รับพระมหากรุณาโปรดเกล้าให้เป็นนายก
อืม ทีนี้ ถ้า ใช้กำลัง ในสายตาของผมเนี่ยผมดูว่าแหมต้องใช้กำลังแน่เว้ยถ้าทางนี้มันไม่เอาถ้าใช้กำลังมันจะเป็นยังไงใช้กำลังจากไหนจะใช้กำลังทหารหรือใช้กำลังตำรวจหรืออะไร
ครับ คือ เอาวันนี้ว่าวันนี้ผมต้องการให้นายกอนุทินเนี่ยที่ท่านพูดบอกว่าท่านได้ให้ทหารเนี่ยดำเนินการคือท่านปล่อยให้มีเสรีในการปฏิบัติ แต่ผมต้องการคำว่าท่านรับผิดชอบกับผบ.เหล่าทัพด้วย เพราะสุดท้ายมีการปะทะเนี่ยยังไงนายกต้องรับผิดชอบถ้ามีการสูญเสีย
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ได้ไหมครับเพราะนั้นผมมองว่าเหตุการณ์ถ้าเกิดขึ้นนะฮะถ้ามีการเตรียมตัวอย่างดีนะครับก็คือหนึ่งเนี่ย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเนี่ยจะต้องเป็นหัวขบวน นะครับก็อาจจะต้องนำรถแทรกเตอร์รถแบ็คโฮเข้าไป นะครับแล้วก็มีกำลังทหารตำรวจคุ้มกัน แล้วเข้าไปถึงเนี่ยก็ต้องจับกลุ่ม โดยใช้กำลังตำรวจจับกลุ่มเพราะตรงนั้นเป็นพื้นที่ของประเทศไทยและโดยเฉพาะประกาศกฎอัยการศึกด้วย ก็จับขึ้นศาลไทยฮะส่วนไอ้รถที่ไปก็ลื้อก็คือลื้อทหารที่คอยระวังป้องกัน ถ้าเมื่อไหร่กัมพูชาเริ่มใช้อาวุธก็ปะทะเลย เพราะว่าผมคิดว่าแบบนี้ครับถ้าเรายอมตรงนี้นะ เราจะทำที่อื่นไม่ได้เลยเพราะมันมีบ่อนที่สายตะกูกับบ่อนที่ท่าเส้นรออยู่นะครับ ซึ่งมันก็ลุกล้ำอธิปไตยเราเหมือนกัน
โอ้โหไอเนี่ยคนไทยรับไม่ได้เลยนะอยู่ในเขตไทยครึ่งเขมรครึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วยังเสือกตัดถนนไปให้เขาอีกอ่ะ
ครับถูกต้องครับ
แล้วคนตัด รู้สึกจะเป็นนายกทหารบกซะด้วยมั้ง <laughs>
ครับก็ทั้งหมดเนี่ย ใครทำอะไรไว้ก็ต้องรับผิดชอบกันไปเพราะว่ามันมีหลักฐานครับว่าสร้างสมัยใคร นะครับใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ สร้างโดยหน่วยงานไหนใครเป็นผู้รับผิดชอบ อันนี้ผมเชื่อว่าไม่ช้าสังคมก็ต้องรู้กันหมดทั้งประเทศ นะครับ